อาเจ้ วันนี้อากาศดีจังอะ
ใช่อ้วก็ว่าอย่างนั้นแหละอากาศเย็นสบายเลยเนาะ เอออาตองวันนี้มากับอาอีอ่ะอยากกินอะไรร้อนๆหรือก็ออกไปซื้อของมาทำชาบูให้อ้วกับอาอีกินหน่อย อย่างเช่นเนื้อแพะเนื้อแกะหรือไม่ก็เนื้องัวแล้วก็ลูกชิ้นปลาซื้อมาให้เยอะๆหน่อยนะมากับอีเรือชอบกินมากเลยนะและอากาศเย็นๆสบายแบบเนี้ยไม่กินชาบู มันสุดๆไปเลยนะตอง
อาตองแล้วก็ซื้อน้ำชามาให้อาอีด้วยล่ะดื่มน้ำชาร้อนๆแบบเนี้ยร่างกายจะได้แข็งแรง
ของที่ม้ากับอีจะให้ตองไปซื้อไปเตรียมให้เนี่ย ตองไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกนะคะ แต่ว่า อีเองก็มาอยู่ที่นี่เป็นเดือน2 เดือนแล้วอ่ะอีไม่คิดจะช่วยตองออกค่าอาหารอะไรบ้างเลยเหรอคะ
นี่ตอง ลือพูดอะไรของลือเนี่ย ที่นี่มันเป็นบ้านของอาเจ้อัวนะเพราะฉะนั้นอัวจะอยู่กี่วันมันก็เรื่องของอัวลือไม่มีสิทธิ์มาพูดแบบนี้ สรุปแล้วลือเป็นใครกันแน่เนี่ย
อีคะ ที่อีพูดแบบนี้มันก็ไม่ค่อยเหมาะเลยนะคะ จริงๆแล้วบ้านเนี้ยไม่ใช่บ้านอีเลยนะคะ บ้านหลังเนี้ยพ่อแม่ตองเขาซื้อให้ตั้งแต่ก่อนตองแต่งงานแล้ว มาเขาจะมาอยู่กับตองเนี่ยมันไม่ได้แปลกอะไรหรอกค่ะเพราะมาเขาเป็นแม่สามีของตองแต่อีมาที่นี่บ่อยมากแล้วคราวนี้อีไม่อยู่ต้องเป็นเดือน2 เดือนน่ะตองว่ามันมากเกินไปแล้วนะคะ อีกินอยู่กับบ้านตองตองไม่เคยว่าอะไรเลยค่ะแต่อีบังคับให้ตองทำอาหารตามใจอีทุกวัน เดี๋ยววันนี้ทำขาหมูพรุ่งนี้ทำเนื้อตุ๋นทำซี่โครงตุ๋น มาลืนทำรังนกตองว่ามันเกินไปหรือเปล่าคะ ตั้งแต่อีย้ายเข้ามาอยู่บ้านตองอ่ะมันเป็นแบบนี้มาตลอดทุกวันเลยค่ะอีถึงตองจะมีเงินเนี่ยยังไงตองก็ทนไม่ไหวหรอกนะคะอี
นี่อาตอง หรือจะพูดอะไรนักหนาฮะก็แค่ออกเงินนิดๆหน่อยแค่นั้นจะเป็นอะไรไปอัวจะบอกลือไว้เลยนะ ไม่ว่าอาเจอัวจะอยู่ที่ไหนบ้านหลังนั้นอ่ะมันก็เหมือนบ้านของอัวเหมือนกัน
อาฟ้าเลือกพูดถูกแล้วอาตองเงินแค่นี้เองแล้วจะคิดเล็กคิดน้อยไปทำไมม้าอาอีหรือก็เป็นครอบครัวเดียวกันมันก็แค่เงินไม่กี่บาทเองแกจะมาอะไรนักหนา
ที่รัก ที่ม้ากับอีพูดเนี่ย ก็มีเหตุผลนะ เราเป็นครอบครัวเดียวกันน่ะ การพูดเรื่องเงินทองอ่ะมันเสียความรู้สึกนะ
พูดดีกันจังเลยนะคะ แล้วทำไมถึงไม่คิดจะมีใครควักเงินตัวเองออกมาใช้กันบ้างเลยล่ะคะ รู้ไหมคะ พี่ทีมเงินเดือนแค่10,000 เดียวรวมกับของตองแล้วก็แค่20,000นิดๆทุกคนมาอยู่บ้านตองกันเนี่ยไม่มีใครต้องจ่ายค่าเช่าหรือค่าอะไรสักบาทเลย รู้ไหมคะว่าก่อนหน้านี้ตองยังมีเงินเก็บตองยังเก็บเงินได้แต่ตั้งแต่อีย้ายเข้ามาในบ้านตองเนี่ย เดือนนี้ตองไม่เหลือเงินเก็บเลยค่ะ และตองยังต้องควักเงินเพิ่มด้วยซ้ำอ่ะ ค่าอาหารวันๆเนี่ยวันละตั้งหลายร้อยหรือบางวันก็เป็นพันด้วยซ้ำถ้ามันเป็นแบบนี้ทุกคนจะให้ตองทนต่อไปได้ไงคะ งั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกันค่ะ ต่อไปเนี่ย ตองทำอาหารอะไรทุกคนก็ต้องกิน ถ้าทุกคนไม่อยากกิน อยากจะกินของดีๆเนี่ยก็ทำกันเอาเอง เพราะว่าตองจะไม่ทำแล้วค่ะ ถ้าไม่มีใครคิดจะออกเงินช่วยตองค่าอะไรเลยสักบาทเนี่ย ก็ยอมบ่นตองค่ะ
ยังไงอะเจ้
วันนี้อีต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะ งั้นอีเอามาไปเป็นเพื่อนนะคะ พอดีว่าวันนี้ตองตั้งใจจะซื้อของเตรียมทำอาหารตอนเย็นนะคะ คือ ทั้งสองคนน่ะอีกับม้าก็ไม่ได้กินอาหารดีๆอร่อยๆมานานแล้วใช่ไหมคะ ตองก็เลยตั้งใจว่าจะไปซื้อของอร่อยๆมาทำให้ทั้งสองคนกิน คือว่าวันนี้ตองเงินเดือนออกอะค่ะ ตอนกลับเนี่ยม้ากับอีจะซื้ออะไรกันมาก็ซื้อได้เลยนะคะ จะซื้อเสื้อผ้าหรือจะซื้อข้าวของเครื่องใช้อะไรก็ได้ แล้วเดี๋ยวก็กลับมาเอาบิลมาเบิกกับตอง
โอ้โหอาตอง วันเนี้ยลือเป็นเด็กดีมากเลยนะ หรือว่าลือมีอะไรแอบอัวอยู่หรือเปล่า
ไม่มีอะไรหรอกค่ะม้า คือว่าวันนี้ตองได้เงินเดือนเพิ่มอะค่ะ ได้ขึ้นเงินเดือนอีกตั้ง2,000นะคะม้า ตองก็เลยตั้งใจว่าจะทำอาหารดีๆอร่อยๆให้ม้ากับอีกิน ยังไงทั้งสองคนเนี่ยรีบไปหาหมอดีกว่านะคะ เดี๋ยวจะเสียเวลา
งั้นลือก็ไปหาหมอกับอัวปะ นี่ ลือเป็นใครอ่ะมายืนอยู่หน้าบ้านอัว หรือว่าลือเป็นขโมย ลือไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
เออ เดี๋ยวก่อนนะครับป้า คือบ้านหลังเนี้ยผมเป็นคนเช่าครับ มันไม่ใช่บ้านของป้า ถ้าป้ายืนยันว่าบ้านหลังนี้เป็นของป้าจริงๆอ่ะเอาหลักฐานมาดูสิครับ
อะไรอัวอยู่บ้านเนี้ยมาเป็นปีแล้วนะ แล้วอัวก็ไม่เคยปล่อยบ้านให้ใครเช่า ถ้าลือไม่ออกไปอ่ะอัวจะแจ้งตำรวจเดี๋ยวนี้เลย
งั้นก็แจ้งเลยครับ วันนี้ผมเพิ่งเซ็นสัญญากับเจ้าของเอาไว้ ถ้าคุณฝ่าฝืนเข้ามาเนี่ย ถ้าตำรวจมาเมื่อไหร่เนี่ย คุณโดนจับแน่ นั่นไงครับ เจ้าของบ้านมาพอดีเลย เจ้าของบ้านครับ ป้าสองคนเนี้เขาบอกว่าเขาเช่าอยู่ที่นี่ เรื่องมันเป็นมายังไงกันแน่ครับ หรือว่าคุณไม่ให้ผมเช่าตรงนี้จริง
ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ เรื่องโฉนดฉันก็ให้คุณดูไปแล้วนี่คะ คุณสามารถเช่าบ้านต่อได้เลยนะคะ ส่วนเรื่องกุญแจบ้านเนี่ยคุณเปลี่ยนเลยก็ได้ค่ะ ม้า อี พี่ทีม ทั้ง3คนเนี่ยต้องเก็บข้าวของให้หมดแล้วนะคะ แล้วบ้านหลังนี้เนี่ยตองปล่อยเช่าไปแล้ว ต่อไปเนี่ยทั้ง3คนคงต้องหาที่อยู่ใหม่นะคะ
ๆ งั้นผมขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
นี่ อะตองลือบ้าไปแล้วเหรอลือปล่อยบ้านนี้คนเช่าแล้วอัวจะไปอยู่ที่ไหนแล้วลืออ่ะไม่กลัวอัวจะบอกอาทีมให้หย่ากันลือเหรอ
ตองไม่กลัวค่ะ ตองเบื่อที่ต้องมานั่งอดทนอะไรแบบนี้แล้วบ้านเนี้ยตองปล่อยเช่าไปแล้วนะคะอย่างน้อยๆก็ยังได้ค่าเช่าแล้วก็ไม่ต้องมานั่งคอยดูแลรับใช้พวกคุณทุกคน ข้าวของเนี่ยเก็บให้หมดแล้วค่ะวางอยู่นอกบ้านข้างถังขยะนู่นน่ะ
อาทีม ลือรีบไปจัดการเมียลือเดี๋ยวนี้เลยนะเมียลือมันเอาข้าวของของอัวไปทิ้งขยะหมดแล้ว
นี่อะทีมมีหนำซ้ำนะอาตองน่ะมันยังปล่อยบ้านหลังนี้ให้คนอื่นเช่าไปแล้วแล้วแบบนี้อามากับไออีหรือแกจะไปอยู่ที่ไหนกัน
ตอง นี่ ตองทำแบบนี้หมายความว่าไงอ่ะอยากแยกกันอยู่เหรอตอง ถ้าตองอยากจริงๆอ่ะ ผมยอมก็ได้นะ แต่ทำไมตองต้องปล่อยบ้านเช่าด้วยอ่ะ ตองไม่รู้เหรอว่าเตี่ยผมเนี่ยต้องไปต่างจังหวัดอยู่บ่อยๆ และอีเนี่ยก็ยังป่วยอยู่เลยขอแค่อยู่ด้วยกันสักพักเองตอง
นี่ คุณอยากจะช่วยอะไรใครฉันไม่เคยว่านะแต่คุณช่วยดูกำลังตัวเองด้วยสิว่าคุณสามารถช่วยเขาได้แค่ไหนอะฮะ อีของคุณเนี่ยเขาเข้ามาอยู่บ้านตองตองไม่เคยว่าไม่เคยบ่นอะไรเขาสักคำเลยแต่การที่เขาจะมาอยู่ฟรีกินฟรีแบบนี้ตลอดไปเนี่ยตองก็ไม่ไหวเหมือนกันนะตองกลับมาบ้านตองต้องมานั่งดูแลรับใช้เขาอย่างกับเป็นแม่บ้านอย่างกับเป็นคนใช้เลยอะ แล้วตองจะบอกคุณไว้เลย ว่าตองจะกลับไปอยู่บ้านพ่อแม่ตองละ
ตอง ผมขอร้องเถอะนะตองอย่ากลับบ้านแม่เลย ถ้าตองกลับจริงๆอ่ะไอ้บ้านเนี้ยเราก็คงไม่มีอีกแล้ว แล้วหลังจากเนี้ยพี่กับม้าและอีเนี่ยจะไปอยู่ไหน
อย่ามาพูดอะไรตอนนี้เลยค่ะพูดตอนนี้มันก็สายไปแล้ว คุณก็อยู่กับอีกับม้าคุณไปก็แล้วกัน ลาก่อนนะคะ
อะตองอะตองลือกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะลือมาคุยกับอัวให้รู้เรื่องก่อนอะตอง
อาเจ้แล้วแบบนี้เราจะไปอยู่ไหนกันล่ะนี่
เฮ้ย
ในวันที่ยังมีโอกาสได้ฟังได้แก้ไข ก็ควรรีบแก้ก่อนที่อะไรๆมันจะสาย